เหม็นลม
อาจารย์สอนสมาธิภาวนาที่มีประสบการณ์จะต้องรับมือกับลูกศิษย์ที่ประกาศตนว่าบรรลุธรรมแล้วอยู่บ่อยๆวิธีการทดสอบอย่างหนึ่งที่ใช้กันมานมนาน ว่าคำประกาศนั้นจริงหรือไม่ คือการด่าทอลูกศิษย์อย่างรุนแรง จนลูกศิษย์ออกอาการโกรธในที่สุด นักบวชทุกรูปในพุทธศาสนาย่อมทราบดีว่า พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่า ผู้ใดยังมีความโกรธ ผู้นั้นยังไม่บรรลุแน่ พระหนุ่มชาวญี่ปุ่นองค์หนึ่ง มุ่งมั่นที่จะไปให้ถึงพระนิพพานในชาตินี้ ท่านปลีกวิเวกเพื่อภาวนาอยู่บนเกาะกลางทะเลสาบใกล้ๆวัดที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่ง ท่านต้องการที่จะบรรลุธรรมโดยเร็ว เพื่อจะได้ใช้เวลาที่เหลือในชีวิตไปทำอย่างอื่น เมื่อผู้ดูแลวัด พายเรือลำเล็กๆไปหาท่าน เพื่อจะส่งของประจำอาทิตย์ พระหนุ่มก็เขียนโน้ตขอแผ่นหนังอย่างดีปากกาขนนก และหมึกคุณภาพเยี่ยม ท่านกำลังจะครบกำหนดการปลีกวิเวกเป็นเวลาสามปี และต้องการที่จะรายงานให้ท่านเจ้าอาวาสได้ทราบว่า ท่านปฏิบัติได้ผลดีไปถึงไหน แผ่นหนัง ปากกาขนนก และหมึก มาถึงมือท่านในอาทิตย์ถัดมา สองสามวันถัดมาหลังจากที่ท่านได้ทำสมาธิ และคิดพิจารณา ท่านได้บรรจงเขียนคำประพันธ์สั้นๆบนแผ่นหนังคุณภาพดี ด้วยลายมือประณีตสวยงามที่สุดว่า พระหนุ่มผู้ไม่ประมาท ปฏิบัติสมาธิภาวนาตามลำพังถึงสามปี ไม่เคลื่อนไหวอีกแล้ว เพราะลมทั้งสี่แห่งโลก ลมทั้งสี่แห่งโลกในที่นี้หมายถึงโลกธรรม แต่โดยปกติแล้วฝ่ายเถรวาทถือว่า โลกธรรมมีแปด คือมีลาภไม่มีลาภมียศไม่มียศนินทาสรรเสริญสุขและทุกข์ โบราณอาจารย์มักจะเทียบโลกธรรมกับลม เพราะสามารถมากระทบเราได้จากทุกทิศทาง และเปลี่ยนทิศอยู่เสมอ ท่านมั่นใจว่า ท่านเจ้าอาวาสผู้ทรงปัญญา เมื่อได้อ่านคำประพันธ์ที่เขียนด้วยลายมืออันประณีตบรรจงนี้ ย่อมจะรู้ว่า บัดนี้ลูกศิษย์ของท่านบรรลุธรรมแล้ว พระหนุ่มบรรจงม้วนแผ่นหนังนั้น มัดอย่างระมัดระวังด้วยริบบิ้น แล้วรอเวลาที่สารจะถึงมือท่านอาจารย์ วันเวลาหลังจากนั้น ท่านวาดภาพว่า ท่านเจ้าอาวาสจะยินดีปรีดาเมื่ออ่านคำประพันธ์อันแสนจะอัจฉริยะ ที่ถูกเขียนขึ้นอย่างสุดประณีตนั้น ท่านเห็นภาพมันถูกใส่กรอบราคาแพงแขวนไว้ที่ศาลาใหญ่ของวัด ไม่ต้องสงสัยเลยว่า ท่านจะต้องถูกกดดันให้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดในทันที หรือมิฉะนั้นก็อาจจะเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในเมือง มันช่างเป็นความรู้สึกดีจริงๆ ที่ในที่สุดท่านก็ทำสำเร็จ เมื่อผู้ดูแลวัดพายเรือลำเล็กๆมาถึงเกาะเพื่อส่งของใช้ประจำอาทิตย์ พระหนุ่มก็รอเขาอยู่แล้ว ผู้ดูแลวัดมอบม้วนแผ่นหนังคล้ายๆที่ท่านได้ส่งออกไป เพียงแค่ผูกริบบิ้นคนละสีเท่านั้นให้แก่ท่าน เขาเรียนท่านสั้นๆว่า จากเจ้าอาวาส ด้วยความตื่นเต้น พระหนุ่มแกะริบบิ้นที่ผูกออก แล้วคลี่ม้วนแผ่นหนังนั้นทันที ดวงตาท่านจดจ้องอยู่ที่แผ่นหนัง แล้วมันก็เบิกกว้างขึ้นเท่าไข่ห่าน หน้าของท่านก็เผือดขาว มันเป็นแผ่นหนังของท่านเอง แต่ที่ท้ายประโยคแรก ซึ่งท่านบรรจงเขียนไว้อย่างประณีตงดงามนั้น ท่านเจ้าอาวาสได้ต่อเติมคำว่า ตด ลงไป โดยใช้ปากกาหมึกแดง ด้วยลายมือวัดๆอย่างชุ่ยๆ และหยาบที่สุด ทางด้านขวาของบรรทัดที่สอง ก็มีรอยเปื้อนน่าเกลียดเขียนคำว่าตดด้วยหมึกแดง บรรทัดที่สามก็มีคำว่า ตดด้วยลายมือเขี่ยๆอย่างขาดความเคารพเป็นที่สุด เช่นเดียวกับบรรทัดสุดท้ายของบทประพันธ์นั้น นี่มันมากเกินไปซะแล้ว ไม่เพียงแต่เจ้าอาวาสผู้แก่ชราจะโง่จนไม่สามารถตระหนักได้ถึงการบรรลุธรรมที่อยู่ตรงหน้าจมูกอ้วนๆของท่านแล้ว ท่านยังสุดจะไร้มารยาท และป่าเถื่อน ที่มาทำลายงานศิลปะด้วยการเขียนคำหยาบๆลงไปอีกด้วย ท่านเจ้าอาวาสช่างประพฤติตนเยี่ยงนักเลง ไม่ใช่พระ เป็นการสบประมาททั้งงานศิลปะขนบธรรมเนียม และความจริง ดวงตาของพระหนุ่มรีลงด้วยความโกรธเคือง หน้าของท่านแดงก่ำด้วยแรงมานะและโทสะ แล้วท่านก็เค้นเสียงออกมาสั่งคนดูแลวัดว่า พาอาตมาไปหาเจ้าวาดเดี๋ยวนี้ นี่เป็นครั้งแรกในเวลาสามปี ที่พระหนุ่มได้ออกจากอาสมบนเกาะ ด้วยความเดือดดาล ท่านบุกเข้าไปถึงห้องของท่านเจ้าอาวาส โยนม้วนแผ่นหนังโครมลงมาโต๊ะ และเรียกร้องขอคำอธิบาย ท่านเจ้าอาวาสผู้เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์ หยิบแผ่นหนังขึ้นมาอย่างช้าๆกระแอมกระไอให้คอโล่ง แล้วจึงอ่านบทกวีนั้น พระหนุ่มผู้ไม่ประมาท ปฏิบัติสมาธิภาวนาตามลำพัง ถึงสามปี ไม่เคลื่อนไหวอีกแล้ว เพราะลมทั้งสี่แห่งโลก ท่านวางม้วนแผ่นหนังลง จ้องมองพระหนุ่ม แล้วกล่าวต่อว่า อืม แล้วไงล่ะพนม ลมทั้งสี่แห่งโลก ไม่สามารถจะเคลื่อนท่านได้อีกต่อไป แต่เพียงแค่ลมตดเล็กๆทั้งสี่นี้ ยังเป่าท่านกระเจิงข้ามทะเลสาบมาถึงที่นี้ได้